หมูซอสก็เห็นแก่ตัวจังนี้ล่ะ
จิกจิกจิกปลาก็แล่นเข้าไปพังมันทั้งหมดเลย เออถ้าอีกินน้อยเดียวก็กิน
โอ้ คันมันกินย้อนลงไปมันก็กินรถน่ะ
แปะน้อยเดียวมันก็กินเนี่ย
นั่นน่ะ เงี้ยงี้ <laughs> เดี๋ยวยังกิน
เดี๋ยวมาติดมันก็กินเนี่ย
โอ้ มันจะกินนะ
เออ
บ่ยากหรอก อันนี้หลายก็แล้ว น้อยก็แล้ว
ให้เป็นตัวก็จ้อย จะปู ปกติปลาขนุ่มปลาแกงปลาเข่งมันต้องต้อยไหมอ่ะ
แม่น มันจะเดินมา
ไง กินแห้งไปซิ
โอ้ย สิไปลงบ่ได้เนาะ โฮมดีดีนะ
เนี่ยต้นไม้มักสมสา เออ หนอ หนอ หน้าต้นไฟ เนาะ ต้นไฟนั่นเนาะ
เนาะ หาบ่อนโฮมไม้อยู่นะ โฮมก็บ่ได้ออกมา
หาโฮมก่อนนะ บ่ตอดง่ายไหม
ตอด ปลาน้อยตอด
ปลาหลดกินตอดโยบดึงวาบ
โอ้ ดึงคอยแล่นนะเว้ย
เออ บ่มีนี่ถึงที่ดอก นั่นน่ะ ตรวจตรวจอะ
บางทีก็ยิบฟิวดไปรถเลย
ตัวเป็นปลากด
นั่นน่ะ บางทีกินจนละสะเดิดขึ้นนะ
ไปดิ้นหางขึ้นปุ๊บ
นี่
เนี่ย
ไอ้ปลาโกย ปลาดุก
อันนี้ปลาหยัง เงียบเงียบ
เนี่ย ดุก จะได้แล้วเด้ล่ะ
ปลาดุกตัวนึงแล้ว เงียบเงียบเงียบเลย
เนี่ย ตัวแล้ว อย่างน้อยก็ได้คลิปแล้วล่ะ
ได้คลิปแล้ว โอเค
เอาน้ำแข็งใส่ป่ะเนี่ย นะ
เอาน้ำแข็ง
โอ้โห เอาเทใส่ขวดเลยอะ
ขวดอัดเอาเนาะ
เออ
แล้วบุเปีย ปลาดุก ปลาดุก อุ้ย ได้หนึ่งตัวแล้ว
หนึ่งแต้ม กว่าสิได้อะเนาะ ตั้ง 10 กว่านาที
เพราะว่าปลาหลดตัวใหญ่โลดเลย
ใหญ่อยู่ ใหญ่แด่ น้อยแด่น่ะ
ใหญ่กว่าเขาว่านะ
มื้อนั้นเพิ่นว่าเพิ่นได้กันตบใหญ่กว่า
เออ ไปเล่ไปเล่เอาก่อน
อันจักโต 30 กว่าโต โลครึ่งกว่า
สามตัวก็เป็นขีดแล้ว เป็นไงนะ กินน้ำอากาศแล้วมันบ่กินเหรอ
บ่รู้อะ
มันรู้ฝนตกนี่
แล้วแต่สิว่าไปละ ปลาบ่กินก็แล้วแต่สิว่ากันไปละ
กินน้ำอากาศแล้วว่าเดี๋ยวได้กินฝนน่ะ
ไปกี่ไหน
ไม่บอก
โอ้
กูหนักมากเลยเจ้า ไปเรื่อย
ตีปลากด
คือไฟเนาะ
หึ
ไฟคือไฟบอกนะ
บ่
ให้มันไฟแล้วก็ไปคุ้มสองบล็อก สามบล็อก เนี่ยปลากดก็บ่ได้มาตีเลยนะ
บ่มานำเด้
บ่ได้เอามานำมา บ่ได้ตีบ่ไง เขาว่าปรากฏกระโตหามนี่นะ
เหรอ
ห้องกาเรานี่นะเงาะติดห้องกว่าล่างกว่า เนี่ยตับเนาะ
เนี่ยตับ มัก ตับซื่อๆก็ได้ ตับซื่อๆก็กินก่อน
กินบ่
กิน ผมเคยเอามาติกอยู่ ได้กินย้อนก่อนละได้พอหมกอยู่
โอ้เขาว่าตัวแม่กว่าน้ำ